กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถไม่เข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ เก้าสี่นะคะ หลุดนะคะ เจ็ดสาม หลุดนะคะ ศูนย์หนึ่ง มานะคะ หกมาตัวแถมนะคะ ห้าสาม หลุดนะคะ เก้าเจ็ด หลุดนะคะ เก้าสี่ หลุด สามสอง หลุดนะคะ ของวันที่ สิบสี่ เอานะคะ ของวันที่ สิบห้า ไม่เอานะคะ เจ็ดห้า ตัวเก่านะคะ ของวันที่ สิบสาม เนาะ อดโพวงโมงแตงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเด่นนะคะ ก็จะเป็น แปดสอง นะคะ สามเจ็ด ห้าสอง นะคะ เน้นนะคะ เป็น หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งห้า ห้าศูนย์ นะคะ เดี๋ยวแถมให้คู่หนึ่งนะคะ พี่น้อง ห้าหก เนาะ ห้าหก ห้าเก้า นะคะ อันนี้แถมนะ ใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ พี่น้อง ใครชอบตามได้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า